มาเองอาจจะไปได้ค่อนข้างลำบากแล้วก็ก็ดูชิลๆที่นี่เขาก็จะอยู่วัดซงจ้านหลินแล้วนะครับ
วันนี้เราจะพาไปเยี่ยมชมอีกเมืองหนึ่งที่มีเสน่ห์ลึกลับและน่าค้นหา เมืองที่อยู่ใกล้สรวงสวรรค์มากที่สุด แชงกรีล่า
ตอนนี้มันอยู่สี่ร้อย สี่พันฟุตจากน้ำทะเลนะครับ แล้วมันก็ อากาศมันก็จะน้อยกว่าข้างล่างเยอะ มันต้องกินยาปรับสภาพครับ อย่างผมอะปรับปรับสภาพกินมา สี่วันก่อนเดินทางครับวันละสองเม็ดเอ่อยาชื่อว่าหงจิงเทียนเดี๋ยวจะเอ่อลงไว้ให้ แล้วก็เอ่อควรจะต้องซื้อออกซิเจนแบบนี้ คือไกด์เขาจะมีขายให้นะครับ ตามรถทัวร์
ตอนนี้แสงแดดเริ่มอ่อนลงแล้วนะคะ
ครับผม
แต่อย่างน้อยก็ได้ช่วยให้เราอบอุ่นนะคะ ที่เห็นไม่ใส่โค้ทเนี่ยนะคะ Heattech ทั้งล่างทั้งบนเลยค่ะ ช่วยได้เยอะเลยนะคะ
อืมครับ เดี๋ยวจะข้ามถนนต้องระวังรถเนี่ย
ไม่ถึงอายุ ช่างหัวมันเป็นไรแล้ว
ใช่ปะล่ะหน้ายังตึงเดะอยู่เลย
อายุคือตัวเลข
จะถูกจะแพงก็แดงไว้
เออ
ใช่
ก่อน
ดูสิคะแดงทั้งตัวตัวนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ ขอให้มาเลย
อืม
เพราะเป็นทัวร์
นี่
วี ไอ พี จริง ๆ นะคะ
นี่ มีเฉวยปิงเฉินอันนี้ที่ไทยก็มีนะครับร้านนี้
เข้ามาผิดทางเพราะว่าเมื่อกี้ในเลื่อนบันไดเลื่อน
ซอยห้องน้ำจะอยู่ตรงนู้นครับ จะมีสตาร์บัคมี พิซซ่าฮัทแล้วก็มีไอสตูดิโอทุกอย่างมันก็ ค่อนข้างมีครบนะครับขาดอย่างเดียวคือขาดอากาศ เอ่อสิ่งที่นอกเหนือความคาดหมายครับคือห้องน้ำที่สะอาดมาก ใช่ไหมห้องน้ำสะอาด เติมออกซิเจน ห้องน้ำสะอาดมากแล้วก็เอ่อคนไม่เยอะ อากาศอากาศดีแล้วห้องน้ำก็ก็ดีอันนี้พูดไม่ได้โกหกครับเพราะว่าบางบางที่มันก็ไม่ได้สะอาดเท่านี้แต่ว่าที่นี่ ถือว่าเออสะอาดมากสะอาดกว่าที่อื่น แล้วก็ช่วงนี้นักท่องเที่ยวไม่เยอะเราก็เดินกันสบายสบาย พี่พัดช่วยเล่าเรื่องที่นี่ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
แชงกรีล่า อันนี้ก็คือมาถึง แชงกรีล่าแล้วนะคะ เป็นจุดที่เขาเรียกว่าสวรรค์บนดินบนพื้นพิภพ ในสมัยก่อนเนี่ย พื้นที่แห่งเนี้ยได้รับการพบโดย เอ่อ เจมส์ ฮิลตันเขาขับเครื่องบินเล็กมาเป็นฝรั่งนะชาวอังกฤษ แล้วล่อนมาลงมาลงถึงตรงเนี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าที่ไหน เขาก็เลย พอลงเครื่องบินตกลงมาแล้วเนี่ยผู้คนที่เนี่ยมีความสุภาพอ่อนโยน ใช้ไม่มีเงินใช้เลยไม่ต้องใช้เงินแล้วก็อากาศบริสุทธิ์ดีมากแล้วก็ อาหารอากาศ บริสุทธิ์มาก ทำให้เขาเขียนหนังสือกลับไปเขียนหนังสือเรื่อง Lost Horizon ก็เลย จี พี เอส หลังจากนั้นก็ จี พี เอส ดูว่าที่นี่คือที่ไหน ก็สุดล่าฟ้า ลากมาเป็น แซมซัมบาลาก็คือแชงกรีล่านั่นเองแชงกรีล่าความหมายของเขาเนี่ยก็คือ แชงกรีล่า เป็นพระจันทร์กับพระอาทิตย์รวมตัวกัน ที่มีความสุขและสมบูรณ์อันนี้คือความหมายของแชงกรีล่าเป็นภาษาพื้นเมือง
นี่จะมีร้านค้าอยู่ข้างห้องน้ำ ก็ซื้อไส้กรอกเจียวมากิน <laughs> เอาไหน เอ่อ两个这个
电池有了啊，那可以了。你
好的
要不这个再稍微烤一下是吧？
好的好的
呃，这个先拿过去吃。
อ่าอันนี้กินได้เลย
那你放辣椒，你要辣椒放放一点辣椒，自己撒。
ละ ละ เตาะสายไหน
不要你三块钱
ผมผมไม่รู้ว่าทำไมนะครับแต่ว่ามัน
啊，是吧？民宿嘛，
อร่อยมากแบบอร่อยมาก มันอาจจะหนาวแล้วก็ อร่อยมาก
没有还价，人家起码要卖五十。
นี่นะครับก็คือ power bank แบบยืม คือเรายืมเอามาชาร์จก่อนได้แล้วก็สแกนจ่ายใน Alipay เสร็จปุ๊บก็เอามาคืน มันก็ที่จีนเขาก็จะไม่นิยมซื้อ power bank กัน แต่ว่าใครสะดวกก็พกมาดีกว่า
ย่างหม่าล่า
ก็มีเนื้อจามารี
这个可吃是吧？
อ่ะ ไม้ล่ะ
两个，
多少钱？
三个十块的了。哦，
อ่ะสิบเหรียญสามไม้
哦，好。
อ่ะ ย่างนะไม่เอาทอดนะเอออ๋อต้องทอดก่อน อ๋อเท่าไหร่วะเนี้ย ยี่สิบสิบ สิบ
เนื้อจามารีเป็นไงครับอร่อยไหม
ก็นิ่มดีนะครับ
นิ่มดีแล้วแล้วมันเหม็นคาวไหมครับ
ไม่คาวครับ
ไม่คาวโอเค ตอนนี้สิบเอ็ดองศานะครับแต่ว่ามีแดดก็เลยทำให้แบบไม่หนาว ก็อากาศกำลังดี เดี๋ยวจะขึ้นไป ข้างบนกันตรงข้างบน 孔子殿 เหนื่อยมากนะครับ มันอากาศมันเบาบางมากมันก็เลย พอดีเขาไม่ให้ถ่ายนะครับ ก็เลยอาจจะ เก็บภาพไปให้ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปต่อ เดี๋ยวยังไงเจอกันคืนนี้ที่โรงแรมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ก็อากาศหนาวมาก แล้วก็เหมือนมันเหนื่อยยังไงไม่รู้ แล้วก็ตอนนี้ถึงโรงแรมแล้วครับ มัน เหนื่อยมาก ตอนนี้อยู่ที่แชงกรีล่าแล้วก็เหนื่อยมาก สิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้ก็คือแบบรู้สึกว่า เออบางทีตอนแรกเราก็รู้สึกว่า เออ เป็นไกด์เป็นหัวหน้าทัวร์ดีจังได้เที่ยวด้วย แถมได้เงิน แต่ความจริงก็ไม่ใช่ครับ เขาเป็นอาชีพที่แบบว่า เออควรจะให้เกียรติเขามากๆ บางทีคือเขาจะให้เราซื้อของหน่อยหรือว่าอะไรเงี้ย คือ มันก็เป็นอาชีพของเขาอะครับ แล้วผมรู้สึกว่าเออเขาเป็นอาชีพที่เหนื่อย เขาดูแลลูกค้าแล้วผมเองอะผมมาในฐานะนักท่องเที่ยวอะผมยังเหนื่อยเลย แล้วเขาต้องดูแลคนอีกยี่สิบกว่าคนสามสิบคน มัน มันเขาก็สุดยอดครับ มันมันต้องใช้ใจจริงๆครับ ก็ก็เออ ก็ยังไงก็เออขอบคุณไกด์ที่ที่พาเราเที่ยวด้วยครับวันนี้ครับ คือตอนนี้อยู่ที่โรงแรมแล้วเราก็ ลืมเอาน้ำยาคอนแทคมา แล้วเราก็ลองสั่งใน Shopee ที่เนี่ยคือเอ่อแชงกรีล่านะครับ มันอยู่ ระดับสูงกว่าน้ำทะเล สี่พัน กว่าฟุตใช่ แล้ว คือมันก็สูงมากอะผมก็คิดว่ามันก็ เออไม่ถือว่าอยู่ในเมือง แต่ว่า เราก็ยังสามารถสั่งน้ำยาคอนแทคมาได้ จากในในแอปเหมือนกับเป็น Grab ของเมืองไทยชื่อว่าเมทวน แล้วแล้วเมื่อกี้ก็มีคนมากดประตูมากดออดประตูที่โรงแรม คือเขาส่งขึ้นมาให้ถึงหน้าห้องเลย ผมก็รู้สึกว่า ตกใจมาก แล้วก็เดี๋ยวจะไปสั่ง เค เอฟ ซี ต่อครับ เสียงกาเธอเสียงนก แล้วตอนนี้ เราออกจากโรงแรมแล้วจะนั่งรถแบตเตอรี่ไปวัดซงจ้านหลินครับ แล้วก็ อากาศหนาวมากก็จะติดลบประมาณสององศา เดี๋ยวไปดูว่าเป็นไงกันครับ เอ่อตอนนี้เราอยู่วัดซงจ้านหลินแล้วนะครับ แล้วก็ข้างหลังเรา เอ่อก็คือวัดซงจ้านหลินเลยเราจะเดิน เดินขึ้นไปข้างบน แล้วตอนนี้อากาศหนาวมาก สวยมาก
ถ้าออกซิเจนระดับห้าหกอะมันไม่เหมาะสำหรับ
โอเคไหมครับ ตอนนี้ครึ่งทางแล้วครับ เหนื่อยมาก แต่ข้างบนเขาจะไม่ให้ถ่ายรูปก็จะถ่ายเท่าที่ ถ่ายได้
วัดลามะซงจ้านหลิน วัดที่มีความสำคัญของเมืองแชงกรีล่า วัดนี้สร้างในสมัยของลาไลลามะองค์ที่ ห้า ตรงกับสมัยจักรพรรดิคังซีฮ่องเต้ของจีน รูปแบบการสร้างได้จำลองจากพระราชวังโปตาลา ในกรุงลาซาของธิเบต ซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า สามร้อย ปีแล้ว เนื่องจากบริเวณภายในไม่สามารถเข้าไปถ่ายได้ แต่ถึงอย่างไรความสวยงามของที่นี่ก็คุ้มค่าแก่การมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตอย่างแน่นอน ภายในประกอบด้วยวิหารใหญ่ตรงกลางล้อมรอบด้วยวิหารเล็กแปดทิศ เหมือนกับดอกบัวแปดกลีบ ซึ่งที่นี่เป็นที่เก็บสมบัติของชาวธิเบตโบราณ มีทั้งพระคัมภีร์ธิเบต พระพุทธรูปทองคำ ตะเกียงทอง ซึ่งทุกชิ้นล้วนเป็นของมีค่าที่ไม่สามารถหาทดแทนได้
ข้างบนก็จะมีร้านค้าอยู่ เขาไม่ให้ถ่าย ข้างในก็จะไม่ให้ถ่ายนะครับ แล้วทำไมอ่ะ เขาแต่งงานเหรอ <laughs> มาทันงานแต่งคนอื่นด้วย
ระดับน้ำทะเลนะคะหนึ่งพันห้าร้อยเมตรค่ะอ่าไฮเวย์นะคะก็จากที่นี่วิ่งเข้าไปประมาณไม่เกินห้าหกนาทีเนี่ยค่ะห้าหกประมาณห้าหกนาทีและเจ็ดแปดนาทีไปถึงที่
ตอนนี้เราอยู่ตรง ช่องแคบเสือกระโจนแล้ว แล้วก็เราก็แวะกินข้าวกันก่อน แต่ตรงเนี้ยมันจะ เอ่อห้องน้ำมันก็จะต้องทำใจนิดนึงห้องน้ำมันจะไม่มีประตู แต่ว่าร้านอาหารก็อาหารก็ดูน่ากินครับ แต่ว่าเรื่องห้องน้ำก็ ก็เราจะถึงข้างล่างกันแล้ว
ช่องแคบเสือกระโจนเนี่ยเป็น ช่องแคบที่ไหลผ่านแม่น้ำแยงซีเกียงและ แม่น้ำแยงซีเกียงไหลผ่านและเป็นจุดหักแรกของแม่น้ำแยงซีเกียงซึ่งมีความ กระแสน้ำเชี่ยวมากนะตรงนี้ทำให้ มีกระแสน้ำแรงและพัดจุดหักศอกที่อยู่ตรงจุดเนี้ย พอในสมัยก่อนเนี่ยยังมีการ นายพรานล่าสัตว์อยู่ใช่ไหม เขาก็เชื่อกันว่าเขาล่าเสือมาตัวหนึ่งนายพรานล่าเสือมาตัวหนึ่งแล้วก็จนเสือมันจนมุมนะฮะแล้วก็กระโดดกระโจนข้ามจากแม่น้ำฝั่งหนึ่งไปถึงอีกฝั่งหนึ่งได้เขาก็เลยตั้งชื่อช่องแคบนี้ว่าช่องแคบเสือกระโจนปัจจุบันก็มีการพัฒนาปรับปรุงทำให้มีการ สร้างบันไดเลื่อนสองชั้นนะฮะลงมาถึงข้างล่างเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เดินลงไปถึงข้างล่างชมช่องแคบเสือกระโจนเนี่ยอย่างใกล้ชิด จุดหักศอกของแม่น้ำเจ้าแยงซีเกียงเนี่ยก็คือจุดแรกทำให้แบบว่านักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยหลงไหลอยากจะเข้ามาดูกัน ถึงกระแสน้ำความเชี่ยวของแม่น้ำความใสสะอาดความอลังการของกระแสน้ำที่ไหลผ่าน จุดตรงจุดนี้
มีตำนานเล่าขานว่าถ้าหากคู่รักได้มาผูกกระดิ่งตรงนี้ด้วยกันก็จะได้รักกันยืนยาวตลอดไป
อากาศก็จะแปรปรวนมากแล้วตอนแรกอยู่แชงกรีล่ามันก็ เย็นแล้วอยู่ดีก็ตอนนี้ก็ร้อน ที่ เสือในตำนาน แต่ผมรู้สึกว่า มันอลังการมาก ใช่
อย่างเมืองแชงกรีล่าเนี่ยเมื่อก่อนก็เป็นย่าน แต่พอความเจริญ
ตอนนี้อยู่ตรงสระมังกรดำแล้ว ตอนนี้ประมาณสิบองศา แต่ว่าเพราะมีแดด ก็เลยไม่หนาวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินที่นี่เสร็จเราจะไปที่เมืองเก่าลี่เจียง คืออยากไปที่นี่ที่สุดแล้ว เพราะว่า ของที่มันเยอะ แล้วก็มันจะมีของเยอะมาก เดี๋ยวพาไปดูกัน
และในตอนต่อไปเราจะพาไปเยี่ยมชมความสวยงามตระการตาของภูเขาหิมะมังกรหยก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ